ท่านรู้หรือไม่ ว่ามีหน่วยงานหนึ่งที่ทำงานใกล้ชิดกับชีวิตคนไทยมากที่สุด ตั้งแต่เราเกิด จนถึงลมหายใจสุดท้าย นี่คือ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย กรมการปกครองก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ภารกิจหลักคือดูแลความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศ แต่บทบาทของกรมการปกครองไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เพราะเรายังเป็นผู้คุ้มครองสิทธิของประชาชน ในทุกลมหายใจแห่งชีวิต ตั้งแต่การออกสูติบัตร การจดทะเบียนราษฎร การเข้าถึงสิทธิการรักษาพยาบาล การช่วยเหลือผู้พิการและกลุ่มเปราะบาง จนถึงการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แม้ในวาระสุดท้าย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง คือกำลังสำคัญในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะผ่านกี่เหตุการณ์ กี่ร้อนหนาว กรมการปกครองจะเป็นหน่วยงานแรกที่ออกไปหาประชาชน และจะเป็นคนสุดท้าย ที่ส่งประชาชนทุกคนกลับเข้าสู่ความปลอดภัย กรมการปกครองยังจับมือกับองค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรระหว่างประเทศ และภาคีเครือข่ายประชาชน ร่วมต่อสู้กับการค้ามนุษย์ แก้ไขปัญหายาเสพติด การส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชน และปกป้องเด็ก และเยาวชนให้ห่างไกลจากสิ่งเสี่ยง ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ที่พึ่งใกล้บ้านของประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ไกล่เกลี่ย คุ้มครองสิทธิ์ หรือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในทุกเรื่อง เรารับแจ้งเหตุ ลงมือทำ และประสานงานต่อ ตามความขวัญประจำใจของเราที่ว่า บำบัดทุกข์ บำรุงสุข เรายังเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายสิทธิมนุษยชน และแผนปฏิบัติราชการด้านสิทธิมนุษยชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้วิสัยทัศน์ กรมการปกครอง เป็นองค์กรหลักในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนในทุกมิติ เพราะสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่ถ้อยคำบนเอกสาร แต่คือหัวใจของทุกภารกิจ และทุกการตัดสินใจของเรา ด้วยพลังของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กว่าแสนคนทั่วประเทศ เราขอสัญญาว่าจะทำงานด้วยหัวใจแห่งความเป็นธรรม ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อให้สังคมไทย ก้าวไปสู่ความสงบสุข ความเท่าเทียม และธำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตลอดไป กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย บริการทุกสิทธิ์เพื่อชีวิตที่มีศักดิ์ศรี